แล้วก็ นะฮะตอนค่ำนี่ของจริงนะฮะเรื่องรับจำนำข้าว
โอ้โห
คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมท่านผู้ชมครับสสพิษณุโลกนะครับออกมาคือความจริงคุณหมอวรงค์ได้เชิญชวนมาก่อนหน้านี้แล้วว่าให้จับตาดูให้ดีนะครับนี่นะฮะเอาลองฟังเสียงคุณหมอก่อนลองฟังดูก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะครับเชิญครับ
เป็นเอกสารเบิกข้าว ใบเสร็จรับเงิน เป็นเอกสารเบิกข้าวใบส่งสินค้าใบขายเงินสดและมีฐานะเทียบเท่ากับใบเสร็จรับเงิน รัฐบาลโดยองค์การคลังสินค้าขายข้าวให้กับโรงสีโชควรลักษณ์รุ่งเรืองกิจ โรงสีแห่งนี้อยู่ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ในวันที่ 21 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2554 จดวันที่ 21 ธันวาคม 2554 ไว้ เนื่องจากว่าวันนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชื่อว่ากิติรัตน์ ณ ระนอง ท่านขายข้าวขาว 5% จำนวน 800 ตันหรือ 800,000 กิโล ในราคาตันละ 5,700 บาท จดไว้นะครับ 21 ธันวาขาย ในราคาตันละ 5,700 บาท แล้วผมตรวจสอบดูแล้วเนี่ยข้าวนี้เป็นข้าวเก่า คือฟังดูผิวเผินเหมือนราคาขนาดนี้อาจจะสมเหตุสมผลฮะช้าๆต่อนะฮะ วันที่ 22 เดือนธันวาคมปี 54 ถัดไปในวันรุ่งขึ้น โรงสีโชควรลักษณ์ได้ขายข้าวล็อตนี้ บังเอิญข้าวล็อตนี้เก็บในโกดังที่จังหวัดกำแพงเพชรให้กับโรงสีแห่งหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร วิธีการขายข้าวง่ายๆคือใช้แฟกซ์ โอนใบมอบอำนาจให้กับโรงสีที่เป็นลูกค้าที่จังหวัดกำแพงเพชร ช้าๆนะครับ ขายข้าววันที่ 21 โชควรลักษณ์รับมาและวันที่ 22 ขายต่อให้กับโรงสีที่กำแพงเพชรเพราะว่าของอยู่ในโกดังที่กำแพงเพชรวิธีการขายของเขาคือใช้แฟกซ์และแฟกซ์เอกสารไป โอนเงินชำระค่าข้าววันที่ 20 แต่โชควรลักษณ์ซื้อข้าวจากรัฐบาลวันที่ 21 ธันวาคมโชควรลักษณ์ขายข้าวต่อวันที่ 22 เดือนธันวาคมเท่ากับว่าชำระเงินค่าข้าวก่อนที่จะรับของ ท่านประธานลองนึกถึงสามัญสำนึกตั้งแต่สมัยท่าน กิติรัตน์ ณ ระนองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพราะวันนั้นคือวันที่ 21 เดือนธันวาคม รัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สมัยนั้นซึ่งเป็นคนดูแลเรื่องข้าวแม้ท่านจะมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการมาคนดูแลแต่ท่านปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ท่านนึกนะครับว่าท่านขายข้าว 5,700 ต่อตัน วันถัดมา คนที่ซื้อข้าวจากรัฐบาลไปขายต่อ 12,000 ฮะ เท่ากับว่าเขาฟันกำไรหนอๆ 6,300 บาทต่อตันฮะท่านประธาน 6,300 บาทต่อตันวิธีการลงทุนง่ายๆแค่แฟกใบเดียวฮะ แฟกใบหนึ่งผมคิดว่าอย่างมากก็ไม่เกิน5 บาทนะ แต่ซื้อข้าวมา1วันโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะเพราะว่าได้ออเดอร์มาก่อนและรับเงินมาก่อน จะให้พวกผมคิดยังไงฮะ ผมที่อยากจะถามท่านรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองนะท่าทางของท่านนั้นดูซื่อๆฮะ ท่าทางของท่านดูซื่อๆและผมเชื่อว่าท่านไม่น่าจะมีเจตนาทุจริตแต่หลังจากมาตรวจเจอแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น จะให้ผมคิดยังไงท่านประธาน ผมคิดอยู่สองเงื่อนไขฮะ หนึ่ง ฉลาดน้อยฮะ อันที่สองสมรู้ร่วมคิดในการทุจริต และผมเชื่อว่าระดับมือคนที่ชื่อว่ากิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยว่าฉลาดน้อยผมไม่เชื่อ เงินกำไรเนี่ยมากกว่าเงินที่รัฐบาลได้รับ ด้วยสามัญสำนึกของผมผมไม่เชื่อว่าเป็นการขายด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะเงินพวกนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะส่งไปที่ต่างประเทศก็ได้ อาจจะส่งไปให้รัฐมนตรีบางคนก็ได้ หรืออาจจะส่งไปให้ใครก็ได้ที่เป็นคนผูกขาดในวงการข้าว
อืม
นี่ฮะ
ส่วนต่างเยอะเลยนะฮะ
ใช่ครับวันเดียวนะฮะ
ตันละ
อืม
6,300 บาทต่อตันขาย800ตันภายในวันเดียว
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ
นี่ฮะ แล้วก็คุณหมอวรงค์นะฮะ
ครับ
ก็บอกนะครับว่าล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์นะครับมียอดการขายข้าวในโครงการ 66,000 ล้านบาทดังนั้นจะมีเงินเข้ากระเป๋าทุนสามานเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
เหตุผลที่มีการขายข้าวให้โรงสีที่บอกไปเนี่ยนะฮะที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับที่ฟันส่วนต่างไป 6,300 บาทต่อตันเนี่ยนะครับ
อืม
โรงสีชอช้างเพราะเจ้าของโรงสีแห่งนี้ชื่อเสี่ยเปียกซึ่งตนตั้งสมมติฐานได้ว่าเสี่ยเปียกเป็นคนใกล้ชิดเสี่ยเปียงนะฮะที่เป็นนายทุนผูกขาดการค้าขายรายใหญ่และมีความใกล้ชิดนายใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศและเป็นที่รู้กันว่าโรงสีเพรสิเดนต์นะฮะที่พิจิตรก็เป็นไซโลขนาดใหญ่เก็บข้าวได้เป็นแสนตันมีเสี่ยเปียงเป็นเจ้าของแต่ต่อมาถูกฟ้องล้มละลายจึงเปลี่ยนชื่ออักษรย่อนะครับและกลายเป็นคู่สัญญาทำการเก็บข้าวเปลือก 288,000 ตันกับรัฐบาล ผู้ลงนามทำสัญญาคอควายก็เป็นเจ้าของโรงสีที่ลพบุรีที่มีความใกล้ชิดกับผู้มีอิทธิพลในการค้าขายข้าวจึงไม่แปลกที่รัฐบาลขายข้าวราคาถูกให้และโรงสีไปขายต่อราคาแพงแสดงว่ากระทรวงพาณิชย์มีคนไม่ธรรมดาเป็นจอมบงการเรื่องนี้จึงไม่แปลกที่รัฐบาลขายข้าวราคาถูกให้โรงสีไปขายต่อราคาแพงซึ่งได้ติดตามตรวจสอบพบว่าบุคคลคนนี้มีความสำคัญอยู่ในรัฐบาลโดยเฉพาะในสมัยนายกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับคนคนนี้มีตำแหน่งเป็นเลขานุการนายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์และมีตำแหน่งเป็นกรรมการในโครงการรับจำนำข้าวทุกชุด เมื่อมีการปรับครม.ให้นายบุญทรงไปเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์คนคนนี้ก็ยังเป็นเลขานุการรัฐมนตรีพาณิชย์และยังเป็นกรรมการอยู่นะครับแม้แต่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ยังไม่ได้เป็นกรรมการเรื่องการรับจำนำข้าวเลย แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยมันสำคัญมากคนคนนี้มีอำนาจเหนือรัฐมนตรีชื่ออักษรย่อวอแหวนครับ
อืม
ซึ่งเป็นตัวจริงเสียงจริงในกระทรวงพาณิชย์มีความใกล้ชิดกับกลุ่มทุนผูกขาดด้านข้าวถึงขนาด ที่ผู้บริหารในกระทรวงเสนองานไปรัฐมนตรีว่าการยังย้อนถามว่าคุณวอแหวนเนี่ยรู้หรือยังทราบหรือยัง
โอ้โห
นะรัฐมนตรียังเป็นห่วงเลย
อืม
นะครับยังเป็นห่วงเลยนะฮะว่าเวลาผู้บริหารในกระทรวงเสนอไปเนี่ยยังถามเลยแล้ววอแหวนเขารู้หรือยังรับทราบหรือยังนะครับ
อืม
และยังไม่จบนะครับคุณหมอนี่โอ้โหข้อมูลแกเยอะมาก
ครับ
แกบอกว่ามีรถโฟล์คสวาเกนหมายเลขทะเบียนฮนกฮูกทอทง20 กทมจอดที่กระทรวงพาณิชย์ทุกวัน เมื่อตรวจสอบพบว่าเจ้าของเป็นผู้หญิง จึงตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเมียของจอบงการหรือเปล่านะครับนี่ฮะ ตอนที่ระหว่างที่คุณหมอวรงค์อภิปรายนั้นมีการประท้วงจากสสเพื่อไทยเป็นระยะระยะนะครับ
อืม
คุณเจริญเป็นประธานก็ตักเตือนให้พาดพิงเฉพาะที่อยู่ในกรอบ
ครับ
นะฮะอย่าไปพาดพิงบุคคลภายนอกแต่พอถึงเวลาอภิปรายคุณหมอวรงค์ก็เดินหน้าต่ออีกนะครับนี่ฮะคุณหมอวรงค์ย้ำว่าจากการตรวจสอบเจ้าของรถโฟล์คสวาเกนมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลและคำนำหน้าจากนางสาวเป็นนางซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นเมียวอแหวนแน่ๆ
อืม
และต่อมามีการจดทะเบียนหย่าเพื่ออำพรางบางสิ่งบางอย่าง และจากการตรวจสอบรายละเอียดก็พบว่ารถโฟล์คสวาเกนนี้เป็นของบริษัทสยามอินดิก้าที่ส่งออกข้าว
อืม
จึงเรียกร้องให้สสฝ่ายรัฐบาลช่วยกันคว่ำร่างพรบงบประมาณที่คนไม่ใช่ตัวแทนประชาชนเข้ามาสั่งการในกระทรวงพาณิชย์ทุจริตจำนำข้าว
อืม
และจะส่งเรื่องนี้ให้กับปปช.เล่นงานด้วย
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ คือช่วงที่คุณหมอวรงค์อภิปรายเนี่ยก็มีประท้วงอยู่เป็นระยะนะฮะจนกระทั่งพักการประชุมไป10
ใช่ครับ
นาที แล้วก็คุณหมอวรงค์ก็กลับมาต่ออีกนะฮะอีกรอบหนึ่ง มีชาร์ตซึ่งเป็นชื่อของคนนี่นะ
อืม
ชื่อนามสกุลนี่ชัดเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห คือของแบบนี้เลยนะถ้าเขาไม่ชัวร์เนี่ยเขาแบบ ไม่เอ่ยชื่อนามสกุลชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ อย่างนี้จะตอบยังไง
อืม
นั่นน่ะดิ
นี่แหละครับ